สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ จาก Ford สุขาภิบาล สาม นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว Ford Ranger Next Gen ตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะครับผม แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้เป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง แล้วก็ ตัวนี้เขาบอกเลยว่าลูกค้าขอของแต่งเป็นของพิเศษนะครับผม ส่วนของแต่งจะมีอะไรบ้างเหรอเชิญชมทางนี้เลยครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะเห็นชุดแต่งที่ใส่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นกระจังหน้านะครับผมเป็น Ford ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ไฟสามจุดตรงด้านหน้าครับผมนะครับ แล้วก็ขยับมานะครับ ตรงไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟรูปตัว C สวยอยู่แล้วตัวนี้ครับ แต่เพิ่มความเท่เข้าไปก็คือเราใส่ตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับผมนะครับ สวย แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับอ่า หลายๆคนคงจะเห็นนะครับ ชุดแต่งพิเศษเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น ชุดแต่ง Wide Body ของของตัว Ford Wildtrak ตัวนี้ครับผมนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออ่าตัวนี้ อ่าเพิ่มตัวคิ้วล้อ มาพร้อมชุดแต่ง นะครับผมนะครับ สวยงามครับผม แล้วก็แมทกับสีของตัวรถด้วย ซึ่งตัวรถจะเป็นสีเทานะครับผม อ่าแล้วก็นะครับ อ่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือจะเป็นตัวนี้ครับอ่าล้อนะครับล้อ ล้อตัวนี้จะเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับ สวยดุ อ่านะครับผมแล้วก็ยก ยก สองนิ้วนะครับผมตัวนี้ ดูใหญ่นะครับ สวยครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นครอบมือจับกันรอยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ ไม่อยากที่จะให้ ถลอกหรือมีรอยอะไรเงี้ยก็คือใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ป้องกันนะครับ อ่าด้านหลังนะครับผมตัวนี้อ่าลูกค้าชอบเรียบๆประมาณอย่างนี้ครับผมแต่ว่าเพื่อความดุดัน ใส่ ครอบไฟท้ายให้ด้วยครับ สวยครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการอ่า รถยนต์ Ford Wildtrak ตัวนี้นะครับผมเรามีแคมเปญพิเศษนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย อ่าต่ำนะครับผมหรือว่าอยากดาวน้อยเราสามารถที่จะอ่า โทรปรึกษาหรือ ทักมาคุยเพิ่มเติมได้ครับผมนะครับผมแล้วผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับผมขอสวัสดีครับ